ครับ
วันนี้ผมมายื่น ด้วยเหตุผลอยู่3ข้อเพื่อที่จะร้อง ตำรวจปอท.เพื่อให้ตรวจสอบและดำเนินคดี
ฮะ
ประเด็นที่1นะครับ ผมมาร้องให้สอบ ตัวแพลตฟอร์มหรือตัวสื่อสารออนไลน์
ฮะ
โดยเฉพาะ Facebook ที่มีการปล่อยให้มีการลงข่าว หรือการกระจายข่าว หรือการ กระจายในเรื่องของออนไลน์ต่างๆก็ตาม และในประเด็นนี้พ่วงกันนะครับ ผมก็เลยมาแจ้งความ กรณีของ เพนกวิน ที่ได้กระทำผิดพรบ ว่าด้วย คอมพิวเตอร์ ปีพ.ศ. 2560 ฉบับที่ 2 มาตรา 15 ในกรณีของ สื่อออนไลน์ไม่ว่า Facebook Instagram หรือ Twitter หรือ YouTube ก็ตาม ตัวนี้ ผมเรียกร้องให้ตำรวจปอท.ตรวจสอบในกรณีของการ กระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 15 ว่าด้วยผู้ให้บริการในประเทศไทย นี่คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่1นี้จะแจ้งตั้งแต่ Facebook กับคุณพลิต สองคนนะครับ Facebook ในฐานะผู้ให้บริการ คุณพลิตในฐานะผู้ ใช้บริการ คุณพลิตได้ลงคุณเพนกวินนะครับ ได้ลงเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงเมื่อวันที่ 10 แล้วก็ได้ลงจำนวน 10 ข้อ ที่เรียกร้อง และผมได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วที่สภ.คลองหลวง เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมทราบข่าวจากสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงปทุมธานีว่า ขณะนี้ได้ออกหมายจับคุณพลิตตามมาตรา 116 เมื่อ2 วันที่ผ่านมา ประเด็นที่2ที่ผมจะขออนุญาตมาเรียกร้องตำรวจปอท.ก็คือว่า 1 ให้สอบดูว่า รายรับทั้งหมดนะครับรายรับทั้งหมดนะครับ ของตัวแพลตฟอร์มหรือตัวสื่อสารออนไลน์ในประเทศไทยไม่ว่า Facebook Twitter YouTube หรืออะไรก็ตามนะครับ ปีหนึ่งนี้เขามีรายรับเท่าไหร่ แล้วเขาได้จ่ายภาษีให้กับประเทศไทยจำนวนเท่าไหร่ ที่ผมอยากจะทราบ ประเด็นที่3ในกรณีของการทำสำรวจของ อาจารย์นพดลกนิกา จำได้ไหมครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา อาจารย์ นพดลกนิกาท่านจากการสำรวจชัดเจนเลยฮะของท่านว่าหลังจากการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น มีการทวิตหรือมีการแชร์หรือมีการเข้ากลุ่มไลน์ ซึ่งเป็นคนในประเทศไทยนั้น จำนวนแค่ 130,000 กว่าคน แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ทวิตเข้ามาหรือไลน์เข้ามาในเฉพาะกลุ่ม เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ จำนวน 8 ล้านกว่า ครั้งในการชุมนุม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมา ต่างประเทศได้ใช้ไลน์ได้ใช้ระบบสื่อสารออนไลน์ ตัวแพลตฟอร์มไม่ว่า Twitter ไม่ว่า Facebook ไม่ว่า Instagram หรือไม่ว่า YouTube ก็ตามเข้ามาปั่นป่วนการเมืองในประเทศไทย นะครับเข้ามาทำให้นักเรียนนักศึกษาเข้าใจผิดในกระแส อย่างการชุมนุมในวันที่ 16 จากการสำรวจนั้นของอาจารย์นพดลนั้นมีคนไทยแค่ 130,000 แต่ขณะเดียวกันนะครับต่างประเทศที่เข้ามา 8 ล้าน สิ่งนี้มันกระทบต่อความมั่นคง และกระทบต่อสถาบันหลักของประเทศไทยอย่างรุนแรงเท่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาเรียกร้องวันนี้ก็คือ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือตรวจสอบดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของภาษีที่เขารับมามีจำนวนเท่าไหร่ สอบสวนก็คือขออนุญาตให้ปอท.เชิญอาจารย์นพดล กรรณิกา มาสอบถามความเป็นจริงว่าจริงไหมฮะในกรณีที่ มีออนไลน์มี สื่อหรือมีอะไรก็ตามจากจำนวนกว่า 8 ล้านคนนี้จริงหรือไม่และเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของอะไรบ้าง นะครับและประเด็นที่ผมเรียกร้องอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในกรณีของการแจ้งความที่ผมขออนุญาตแจ้งความเลยก็คือในกรณีของ คุณเพนกวิน แล้วก็ กับสื่อออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่า YouTube หรืออะไรก็ตามตัวพวกนั้น จะต้องชัดเจนมากขึ้นนะครับวันนี้ผมจึงเมื่อกี้ผมได้ ลงบันทึกประจำวันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ยื่นที่สำนักงานผู้การแล้ว
ครับ
รับเรื่องมาแล้วนะฮะ
ครับ ที่แจ้งความก็คือ ตัว Facebook นะครับกับของคุณเพนกวิน
อือฮึ
Facebook ในฐานะผู้ให้บริการ
ครับ
เพนกวินในฐานะผู้ใช้บริการ แล้วก็การกระทำผิดในการชุมนุมที่เอา จำนวน 10 ข้อลงไปใน Facebook และ Facebook เองไม่ได้มีการ ยับยั้งหรืออะไรทั้งสิ้น กราบเรียนอีกนิดหนึ่งนะครับว่าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรืออะไรก็ตามนะครับเขาจะมีกฎหมายของเขาควบคุมเป็นการเฉพาะ ในบางประเทศนี้เขาจะควบคุมเลย
ฮะ
แต่ประเทศไทยพวกสื่อสารออนไลน์เหล่านี้นะครับใช้สิทธิและเสรีภาพจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะฮะทำให้ประเทศไทยขาดความมั่นคงและกระทบกระเทือนต่อสถาบันรุนแรงที่สุดเท่าที่ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมากระผมจึงขออนุญาตมาร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ปอท.สืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีตามที่ผมกล่าวไป ขอบพระคุณนะครับ
แพลตฟอร์มที่เราจะแจ้งเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
วันนี้แจ้งเฉพาะตัว Facebook อย่างเดียวครับกับการกระทำของคุณผลิตในกรณีของ
YouTube กับ
YouTube Instagram หรือ จะให้ตำรวจปอท.เขาเชิญอาจารย์นพดลกนิกาเข้ามาตรวจสอบว่ากรณีที่มีการส่ง ด้วยรูปแบบใดๆก็ตามนะครับเข้ากลุ่มออนไลน์เมื่อของการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนั้นที่บอกว่ามีจำนวนอยู่ 8 ล้าน กว่าครั้งในขณะที่ในประเทศไทยมีแค่ 130,000 ครั้งนั้นน่ะ ส่งเข้ามา ใน ตัวสื่อสารออนไลน์ ของอันไหนบ้าง เพราะว่าตัวนี้อาจารย์นพดลกนิกาแกเรียนอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความวุ่นวายและทำให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาปัจจุบันเข้าใจผิดในการปั่นกระแส แล้วทำให้เห็นว่ามีคนในประเทศไทยสนับสนุนแต่โดยความจริงแล้ว ที่ส่งเข้ามานั้นจากต่างประเทศนี้ จำนวน 8 ล้าน กว่าครั้ง นี่คือการทำให้เข้าใจผิดและอาจารย์ทางการสำรวจ ก็สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความไม่มั่นคงในสถาบันของประเทศไทยอย่างรุนแรงที่สุดครับ
Facebook ที่เราจะแจ้งเนี่ยหมายถึงตัว Facebook ประเทศไทยใช่ไหมคะ
อยู่ที่ Facebook เมื่อเข้ามาเปิดบริการที่ไหนก็ตามเขาต้องมี สำนักงาน
ก็คือเราแจ้งเฉพาะในส่วนที่เป็นพนักงานที่เปิดสำนักงานในไทย
ถ้าสำนักงานภายในประเทศไม่สามารถพิจารณาได้ก็ต้องถึง สำนักงานใหญ่ของเขาครับ
หมายถึงว่าจะเรียกร้องให้แจ้งความเอาผิดคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเหรอคะ
เรียกร้องไม่ใช่เฉพาะคนเพราะ Facebook เป็นองค์กร เพราะฉะนั้นเขาจะมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่เป็นจุดๆอยู่แล้วแต่ในกรณีที่ผมร้องคือผมร้องความผิดตามพรบความผิดคอมพิวเตอร์ปีพ.ศ. 2560 ฉบับที่ 2 นะครับในมาตรา 15 กรณีผู้ให้บริการที่ไม่ได้ยับยั้ง หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเพื่อไม่ให้มีการผู้ใช้บริการลง ข่าวสารหรือใดๆก็ตามอันเป็นการกระทบกระเทือน ต่อความมั่นคงหรือสถาบันหลักของประเทศ
คุณสนธิญาขอเอาให้เคลียร์เลยเอาแค่ว่าแจ้ง Facebook ประเทศไทยหรือ Facebook สำนักงานใหญ่
ผมแจ้ง Facebook ประเทศไทยแค่ต้องแจ้งที่นี่ นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วเขาว่ายังไงบ้างฮะเรื่องเนี้ย
ผมจะยื่นกับปอท.จะยื่นอย่างนี้ทุกครั้งครับคือยื่นให้เขารับเรื่องไปก่อนแล้วสัก 3-4 วันก็จะเรียกผมมาสอบ
อืม
เป็นชุดๆไป
โอเค
ซึ่งที่ครับผม
รบกวนโชว์เอกสารอีกที
นี่คือหนังสือที่มายื่น
ยื่นไปแล้วครับ
ฮะ
หนูเพิ่งยื่นวันนี้หรือว่ายื่นไปแล้วก่อนหน้านี้
ยื่นเมื่อกี้ครับผมเดินเข้ามายื่น
ยื่นนี้เมื่อกี้เดินเข้าไปยื่นแล้วโอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตฝากนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับผม ฮะ
Facebook อ้างในเรื่อง เสรีภาพ ในเรื่องอิสระ ในเรื่องของศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์
ฮะ
ในเรื่องของกฎบัตรสหประชาชาติ
ครับ
แต่ประเทศไทยของเรานั้นก็เป็นประเทศที่มี เอกราชมีอาณาเขตมีประชาชนมีกฎหมายมีรัฐบาล และเรามีกฎหมายที่ว่าด้วยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
แน่นอนครับใครเข้ามาประกอบการในประเทศไทยก็จำเป็นต้องอยู่ภายใต้กระบวนการของกฎหมายไทย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงใช้กระบวนการทางด้านกฎหมายไทยเพื่อที่จะให้ Facebook ดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายไทยขอบพระคุณนะครับ
โอเคขอบคุณมาก
อันนี้เป็นการตอบโต้มาร์คซักเคอร์เบิร์กที่มีท่าทีออกมากับเราหรือเปล่าคะ
ผมดู Facebook มานานแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตดูให้ดี ตั้งแต่ Facebook หรือสื่อสารออนไลน์เข้ามาในประเทศไทยจะวุ่นวายมาก บางทีเราก็เห็นอวตาร ลงมาเป็นชื่อแต่ไม่รู้ชื่อใครชื่อคนชื่ออะไรก็ไม่ทราบ ซึ่งโดยความเป็นจริงบุคคลเหล่านี้เมื่อลงมาแล้วก็ไปละเมิดสิทธิคนอื่นๆเขามากมาย การกระทำเหล่านี้นะครับ ผู้ให้บริการจะต้องรับผิดชอบ นะครับว่าเขามีขอบเขตกรอบอยู่ขนาดไหนทางประเทศรัสเซียเขาก็มีของเขานะ ฝรั่งเศสเขาก็มีของเขานะหรือในประเทศที่เป็น ทางด้านมุสลิมผมขออนุญาตกราบเรียนเขาก็มีกฎหมายเฉพาะของเขา Facebook ก็ทำได้ในจำนวนจำกัด แล้ว Facebook ก็มีประโยชน์กับประเทศไทยเยอะแยะอย่าลืมนะครับประเทศไทยกรุงเทพมหานครนี่ Facebook เป็นอันดับหนึ่ง ในการใช้ของโลก เรามี user อยู่ประมาณ51ล้าน ของ Facebook เป็นอันดับ8ของโลก เพราะฉะนั้นวันนี้ Facebook ก็ต้องทำอะไรก็ตามก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยด้วย เพราะมันเดือดร้อนจาก Facebook นี้เยอะ และการโพสต์การไลน์อะไรเข้ามาได้ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างนักเรียนผู้ปกครองขนาดนี้นั้นรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมีการ กำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมาย ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่า แต่ผมไม่ได้บอกว่า Facebook ไม่ให้เปิดอะไรพวกนี้นะแต่ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายโดยเฉพาะพรบว่าด้วยการกระทำผิดทางด้านคอมพิวเตอร์ฉบับ 2 2560 มาตรา 15 กับมาตรา 14 ขอบพระคุณน้องครับขอบพระคุณทุกท่านครับท่านจะได้ทำข่าวต่อ
โอเค
ต้องเดินเข้าไปจริงๆ
เรียบร้อย